สนอม่อเอ๋อแอบมองเขาอีก2-3 วินาทีก่อนจะยิ้มละไม งั้นอีก2-3 วันฉันจะมาหานะคะสหายฟู่ ฝ่ายฟู่หมิงเจ๋อเดินกลับเข้าเขตพักของกลุ่มจื้อชิง เจิ้งเจียหมินเพิ่งตักโจ๊กผักออกมา2 ถ้วย ฉันตักไว้ให้แล้วไปกินข้าวกัน ในเรือนกลางมีโต๊ะว่างอยู่2 ตัว แยกชายหญิงอย่างชัดเจน เจิ้งเจียหมินนั่งลงก็ตักโจ๊กกินเสียงดังไม่เกรงใจใคร ระหว่างตักก็ถามอย่างอดใจไม่อยู่ สหายสนอมาหานายมีธุระอะไรเหรอ พวกนายสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่แปลกที่เขาจะอยากรู้ เพราะต่อให้เป็นสาวจื้อชิงที่อยู่ชายคาเดียวกัน ฟู่หมิงเจ๋อยังแทบไม่พูดด้วย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงชาวบ้านในหมู่บ้านเลย ถึงทุกคนจะก้มหน้าก้มตากินข้าว แต่ทันทีที่คำถามนั้นหลุดออกมาแทบทุกคนก็แอบตั้งใจฟังกันเงียบๆ ฟู่หมิงเจ๋อทำเหมือนไม่รู้สึกอะไร ตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่สนิทหรอกเธอบอกว่าบ้านจะสร้างใหม่อยากรู้ว่าบ้านในเมืองใหญ่เขาสร้างกันยังไง เจิ้งเจียหมินโพลงขึ้นทันที งั้นเธอก็คอวรมาถามฉันสิ ฉันนี่แหละรู้นู่นรู้นี่ทุกอย่างเกี่ยวกับซอยในเซี่ยงไฮ้ แถวบ้านฉันมีบ้านฝรั่งตั้งหลายหลัง สวยคลาสสิกสุดๆเลยนะ ฟู่หมิงเจ๋อไม่ตอบอะไรเพียงแต่หันไปมองเจิ้งเจียหมินด้วยสายตาเหมือนมองคนปัญญาอ่อน เจิ้งเจียหมินเข้าใจทันที บ้านชาวบ้านจะสร้างใหม่จะไปเหมือนบ้านสไตล์ตะวันตกอย่างพวกตนได้ยังไงล่ะ แต่เขาก็ยังอดสงสัยไม่ได้ แล้วบ้านสหายสนอทำไมจู่ๆถึงมีเงินสร้างบ้านใหม่ล่ะ เรื่องได้เงิน300คืนไม่ใช่เรื่องที่น่าภาคภูมิใจอะไร บ้านใหญ่บ้านรองของตระกูลสนอแน่นอนว่าไม่เอ่ยออกมา ส่วนสนอม่อเอ๋อกับพ่อก็ยิ่งไม่มีทางพูด ดังนั้นข่าวนี้เลยยังไม่แพร่ไปไกล แม้แต่เจิ้งเจียหมินที่เป็นพวกช่างเมาก็ยังไม่รู้ แต่จางจื้อเฉียงดูเหมือนจะรู้เขาหัวเราะหยันออกมาเบาๆก่อนพูดแดกดัน จะไปมีเงินได้ยังไงก็เล่นบีบบังคับบ้านสนอหลิงหลิงกับลุงเธอจนได้เงินมาต่างหากล่ะ ฟู่หมิงเจ๋อวางตะเกียบลงมองเขานิ่งๆ เรียกเงินจากญาติที่ยึดบ้านไปใช้หนี้มันเรียกว่าขู่กรรโชกหรือ จางจื้อเฉียงพูดไม่ออกทันที เขารู้ดีว่าเรื่องนี้ฝั่งสนอม่อเอ๋อเป็นฝ่ายมีเหตุผล แต่คนเราย่อมมีคนที่เอ็นเอียงอยู่แล้วสนอหลิงหลิงเคยมาบ่นกับเขาว่าต้องส่งเงินเพิ่มให้บ้านทุกเดือน เขาย่อมเห็นใจเธอมากกว่าอยู่แล้ว ฟู่หมิงเจ๋อไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะมีท่าทางยังไง เขาคลี่ผ้าเช็ดหน้าที่วางไว้ข้างตัว หยิบไข่2 ฟองออกมา แบ่งให้เจิ้งเจียหมิน1 ฟอง ของขอบคุณจากสหายสนอต้มมาเรียบร้อยยังอุ่นอยู่เลย พูดจบก็กระเทาะเปลือกไข่กินทันที เจิ้งเจียหมินเป็นลูกหลานครอบครัวกรรมกร พื้นฐานครอบครัวค่อนข้างดี ทางบ้านมักส่งของมาบ่อยๆ ของดีอะไรเขาก็แบ่งฟู่หมิงเจ๋อกินอยู่ประจำ แต่เพราะข้อจำกัดหลายอย่างฟู่หมิงเจ๋อไม่ค่อยมีโอกาสตอบแทนอย่างเปิดเผย ไข่แค่ฟองหนึ่งเจิ้งเจียหมินย่อมไม่เกรงใจ เขาหัวเราะร่ารับไข่มากระเทาะเปลือก เรื่องแค่นี้ยังอุตส่าห์ให้ไข่2 ฟอง แถมต้มมาให้เสร็จสหายสนอนนี่ใจดีจริงดีจริง มือฟู่หมิงเจ๋อชะงักไปเล็กน้อยมุมปากกระตุกยิ้มบางๆ ยุคนี้ไข่นับเป็นอาหารบำรุงร่างกายชั้นดี แม้ชาวบ้านในหมู่บ้านจะเลี้ยงไก่กันไม่น้อย แต่เอาเข้าจริงกลับไม่มีใครกล้าหยิบมาแลกหรือกินเองง่ายๆ คนที่ได้กินไข่จึงมีน้อยมาก แม้ไข่ต้มจะไม่มีอะไรหอมเป็นพิเศษ แต่เหล่าหนุ่มสาวโต๊ะเดียวกันกลับรู้สึกราวกับได้กลิ่นไข่ที่นุ่มนวลหอมกรุ่น บางคนเผลอกลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว โต๊ะฝั่งหญิงสาวก็มีคนแอบมองมาเหมือนกัน จางจื้อเฉียงที่นั่งข้างเจิ้งเจียหมินโดนท่าทางกินอย่างอร่อยของอีกฝ่ายแทงตา เลยรีบซดข้าวต้มหมดถ้วยแล้วลุกเดินหนีไปอย่างหัวเสีย เจิ้งเจียหมินยักคิ้วใส่ฟู่หมิงเจ๋ออย่างแปลกใจ ก็รู้นี่ว่าไข่ต้มแบบนี้กินหลบๆก็ได้ แต่นี่ฟู่หมิงเจ๋อเลือกจะกินตรงนี้ ต่อหน้าคนทั้งห้องไม่ใช่เพราะอยากแกล้งจางจื้อเฉียงเหรอ เขาเข้าใจหมดแหละ หลังจากกินเสร็จ ฟู่หมิงเจ๋อล้างหน้าล้างมือตามปกติ เปลี่ยนเสื้อผ้า แต่พอหยิบสบู่ออกมาจากใต้เตียงรวม ก็เกือบจะหัวเราะออกมาด้วยความโมโห สบู่ที่เขาเพิ่งซื้อมาไม่กี่วันก่อน โดนใครไม่รู้แอบหยิบไปใช้จนเหลือแค่ชิ้นจิ๋วๆ เจิ้งเจียหมินชะโงกหน้ามาดูเห็นดังนั้นก็ดักกราดทันที ใครมันหน้าด้านขนาดนั้นว่ามาขโมยสบู่ของฟู่หมิงเจ๋อ ยังมีหน้าทิ้งไว้ให้เศษนิดเดียว คิดว่าตัวเองเป็นโจรมีจรรยาบรรณหรือไง เหล่าชายหนุ่มที่อยู่ในห้องมองหน้ากันไปมา ไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไร กลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมย จางจื้อเฉียงที่นั่งอยู่ตรงขอบเตียง พูดแดกดันเสียงเบา ใครจะไปขโมยของฟู่หมิงเจ๋อและที่นี่มีใครจนกว่าหมอนั่นอีกไหม เจิ้งเจียหมินโมโหสุดขีด สบู่ก้อนใหม่แกะกล่อง สบู่ฉันเองเป็นคนให้แกคิดว่าฉันไม่รู้หรือไง จุดรวมของพวกจื้อชิงดันมีขโมยนายไม่ช่วยหาตัวยังกล้ามาแดกดันอีก ไอ้จางจื้อเฉียง แบบนี้นายยังมีหน้ามาเป็นหัวหน้ากลุ่มอีกเหรอ จางจื้อเฉียงที่เดิมทีก็ไม่ถูกชะตากับฟู่หมิงเจ๋ออยู่แล้ว พอเห็นอีกฝ่ายมีเรื่องก็เผลอแสดงความสะใจออกมาโดยไม่รู้ตัว จนโดนเจิ้งเจียหมินด่าใส่ยกใหญ่ ถึงเพิ่งจะนึกได้ว่าเรื่องของห้องพักมีของหายแบบนี้ เขาในฐานะหัวหน้ากลุ่มก็ต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกัน คิดได้ดังนั้นเขาก็รีบใส่รองเท้าวิ่งออกไป ฉันจะไปเรียกหัวหน้าทีมมา ไม่นานนักหัวหน้าทีมจงมั่นชางก็ถูกตามตัวมา แต่ในเมื่อห้องพักนี้มีคนอยู่ถึง7คน ทั้งเดินเข้าเดินออกตลอดวัน แค่สบู่หายไปครึ่งก้อนจะให้ตามจับต้นชนปลายได้ยังไง สุดท้ายเรื่องก็ต้องปล่อยผ่านไปโดยไม่มีข้อสรุป เจิ้งเจียหมินกลับโกรธยิ่งกว่าคนที่ของหายเสียอีก ยืนหน้าดำหน้าแดงพูดเสียงแข็ง ถ้าฉันจับได้ว่าใครเป็นขโมยน่าจะต่อยให้จำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้เลยคอยดู ฟู่หมิงเจ๋อแค่ตบไหล่เขาเบาๆเป็นเชิงว่าไม่ต้องพูดอะไรอีก แล้วก็ถือขันเคลือบเดินออกไป เรื่องสบู่หายคราวนี้แพร่ไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่กำลังว่างๆก็มีเรื่องเมาเพิ่มทันที ดูสิพวกหนุ่มสาวจากเมืองใหญ่ก็ใช่ว่าจะดีหมดนะ ยังมีคนลักเล็กขโมยน้อยเหมือนกัน กระทั่งสนอม่อเอ๋อเองยังได้ยินเรื่องนี้จากปากป้าซ่ง ว่าแม้แต่ฟู่หมิงเจ๋อหนุ่มหน้าตาดีที่สุดในกลุ่มนักศึกษาสมัครใจ สบู่ที่เพิ่งซื้อก็โดนใครบางคนแอบหยิบไปครึ่งก้อน แต่เรื่องกลับพลิกอีกตลบเพราะวันรุ่งขึ้น มีบ้านหลายหลังในหมู่บ้านเจอว่าบรรดาลูกสาวในบ้าน แอบเอาสบู่ไปที่พักของนักศึกษาสมัครใจ ถ้าฟู่หมิงเจ๋อไม่ปฏิเสธรับสบู่พวกนั้นกลับมา ไม่รู้เรื่องสบู่หายคราวนี้จะบานปลายไปถึงไหนสนอม่อเอ๋อแต่เดิมก็ไม่เคยสนใจเรื่องแบบนี้ มารู้ก็เพราะป้าซ่งเล่าให้ฟัง ถึงได้รู้ว่าฟู่หมิงเจ๋อแม้จะดูไม่ค่อยพูดจา แต่กลับเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆไม่น้อย คนแก่อย่างป้าซ่งก็แค่เห็นว่าหล่อ ส่วนสาววัยรุ่นในหมู่บ้านหลายคนกลับเผลอใจ อยากอาสาช่วยเหลือเอาหน้าอยู่เรื่อย พอสนอม่อเอ๋อนึกถึงใบหน้าหล่อเหลาของฟู่หมิงเจ๋อ เธอก็พอจะเข้าใจความคิดของสาวๆเหล่านั้นอยู่หรอก แต่เรื่องสบู่ก็ถูกข่าวใหม่กลบเสียสนิท ต้นเหตุคือสนอม่อเอ๋อฝากป้าซ่ง ป้าทรายและป้าลู่ช่วยกันหาเศษหินไว้ถมพื้น กับไม้ไว้ทำคานบ้าน เรื่องเลยแดงขึ้นมาว่า บ้านสนอเหล่าเจ็ดกำลังจะสร้างบ้านใหม่ แค่นี้ก็ทำเอาหลายคนในหมู่บ้านตื่นตระหนก แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นเพราะบ้านสนอเหล่าเจ็ดไม่ได้จะสร้างบ้านธรรมดา แต่จะสร้างเรือนอิฐมุงกระเบื้องแบบเดียวกับบ้านชั้นดีในหมู่บ้านเลยทีเดียว ผู้คนพากันงุนงง ต่อให้บ้านใหญ่กับบ้านรองต้องจ่ายเงินชดใช้ให้ก็เถอะ แต่คนที่กือบอดตายไปหมาดๆอย่างพวกเขาไม่น่าจะเอาเงินทั้งหมดมาสร้างบ้านสิ เก็บไว้เผื่อวันข้างหน้าจะไม่ดีกว่าเหรอ อีกอย่างอยู่กันแค่สองคนพ่อกับลูกสาวบ้านที่มีอยู่ก็ไม่ได้คับแคบอะไร จะสร้างเพิ่มก็สร้างแค่บ้านดินก็พอไหม ต่างกันตั้งเท่าไหร่ แล้วพวกเขาก็ได้ยินข่าวอีกว่าสนอเศร้าหยวนเพิ่งไปสมัครเป็นคนงานชั่วคราวที่โรงงานผลิตอิฐของสหกรณ์ หัวหน้าที่นั่นยังออกใบอนุญาตให้ซื้ออิฐกระเบื้องในราคาทุนด้วย อยู่ๆชาวบ้านก็ไม่รู้จะตกใจอะไรมากกว่ากัน ระหว่างเรื่องที่สนอเหล่าเจ็ดสามารถซื้ออิฐและกระเบื้องในราคาทุน หรือเรื่องที่เขาไปทำงานเป็นกรรมกรชั่วคราวในโรงงานเผาอิฐของสหกรณ์ หลายคนเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าดูเหมือนจะไม่เห็นสนอเศร้าหยวนไปทำงานในไร่นามาพักหนึ่งแล้ว ก็เข้าใจได้เพราะช่วงนี้อากาศร้อนขึ้นทุกวัน เวลาทำงานก็ยิ่งสั้นลงแถมคนอย่างสนอเหล่าเจ็ดก็เป็นพวกที่ไม่มีใครสังเกตตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยมีใครทันรู้ตัว ว่าแต่งานในโรงเผาอิฐก็ไม่ใช่เล่นๆต้องขุดดินลำเลียงวนเผาอิฐล้วนแต่เป็นงานหนักทั้งนั้นถึงจะลำบากแต่สวัสดิการก็ดีกว่าเยอะต่อให้เป็นแค่คนงานชั่วคราวก็ยังมีเงินเดือนมีโบนัสตามเทศกาลดีกว่าว่าการหันหลังให้ดินหน้าเผชิญแดดเพื่อสะสมแต้มต่อแรงงานเยอะเลย พอข่าวกระจายออกไปหลายคนที่คิดว่าตัวเองยังไงก็แข็งแรงกว่าสนอเศร้าหยวนแน่นอน ก็เริ่มแห่กันไปถามหัวหน้าทีมจง มั่นชังว่าสนอเศร้าหยวนเข้าไปทำงานในโรงเผาอิฐได้ยังไง แล้วทำหน้าที่อะไร ที่แท้ตอนแรกสนอเศร้าหยวนแค่ไปช่วยงานชั่วคราว ต้องยื่นเรื่องลางานกับทางทีมต่อมาเขาทำงานได้ดีหัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์ของโรงงานอย่างสวีเว่ยกาวอก็เลยขออนุมัติให้เขาได้เป็นคนงานชั่วคราวอย่างเป็นทางการ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องทำเอกสารกับทางหมู่บ้านด้วย ดังนั้นหัวหน้าทีมจงถึงได้รู้ละเอียดทั้งหมด เมื่อมีคนมาถามเขาก็ได้แต่ตวาดกลับด้วยเสียงดังเหมือนฟ้าร้อง อะไรกัน พวกแกอยากเข้าโรงงานทำงานกันหมดหรือไง คนอื่นเขาได้เข้าเพราะแผนกประชาสัมพันธ์ ให้ไปเขียนคำขวัญวาดภาพโฆษณาพวกแกทำได้หรือ อย่าสำคัญตัวผิดนักเลย คราวนี้ชาวบ้านถึงกับอึ้งไปอีกรอบ หา สนอเหล่าเจ็ดเนี่ยนะเขียนคำขวัญได้วาดภาพได้ เขาก็แค่จบแค่ประถมเองไม่ใช่เหรอ แค่รู้หนังสือไม่กี่คำโรงงานจะรับเขาไปเขียนอะไรได้ไง จงมั่นชางจึงพูดเสียงเรียบ เขาน่ะจบแค่ประถมจริงแต่เมียเขาน่ะเรียนสูงไม่ใช่เล่นแถมยังเขียนเก่งวาดเก่งด้วยได้ข่าวว่าเขาก็เรียนต่อจากเมียเขานั่นแหละ ทุกคนได้ฟังก็พูดไม่ออก คิดดูดีดูดีแล้วคนอายุเยอะในหมู่บ้านต่างก็จำได้ลางๆว่าเมียของสนอเศร้าหยวนซึ่งอพยพมาจากต่างถิ่นนั้นเป็นคนสุภาพ เรียบร้อยดูมีการศึกษา เคยมีช่วงหนึ่งที่สอนเด็กๆในหมู่บ้านท่องกลอนด้วยซ้ำ ทั้งสองผัวเมียก็เป็นพวกไม่ค่อยสุงสิงกับใคร วันๆก็หมกตัวอยู่ในบ้านจะว่าเขาแอบฝึกฝนการเขียนการวาดมานานหลายปีก็ไม่แปลกนัก และแล้วสนอเศร้าหยวนก็ได้กลายเป็นกรรมกรคนใหม่แถมยังเป็นเจ้าของเรือนอิฐมุงกระเบื้องที่กำลังจะสร้าง พอคิดได้อย่างนี้ข่าวที่ลูกสาวของเขาตั้งใจจะหาผู้ชายมาเป็นลูกเขยก็ไม่ดูเวอร์เกินจริงเสียแล้ว ครอบครัวที่เงียบหายไร้ตัวตนมาหลายปี อย่างสนอเศร้าหยวนและสนอม่อเอ๋อก็กลายเป็นจุดสนใจของหมู่บ้านอย่างหลิวในชั่วข้ามคืน แถมยังเริ่มลามไปถึงหมู่บ้านข้างเคียงอีกด้วย และแล้วผลกระทบด้านลบก็ตามมาอย่างรวดเร็ว คืนนั้นสนอม่อเอ๋อดื่มน้ำมากไปหน่อย ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำตอนดึก พอออกจากคลังสมบัติพื้นที่พิเศษของเธอ ก็พลันได้ยินเสียงกุกกักเบาๆดังขึ้นจากนอกบ้าน ความง่วงหายวับไปในพริบตาเธอรีบย่องไปใกล้ประตูและแน่นอนว่าเสียงอะไรบางอย่างนอกบ้านนั้นยังมีอยู่ เธอนั่งยองอยู่ตรงข้างประตูเงียบๆรออยู่ครู่หนึ่งจู่ๆก็เห็นมีแผ่นเหล็กบางๆค่อยๆสอดเข้ามาทางรอยแยกของประตูแล้วดันกลอนประตูเบาๆอย่างใจเย็นทีละนิดทีละนิดจนกลอนหลุดออก ในความมืดมิดสนอม่อเอ๋อเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะขยับตัวหลบไปด้านข้างแล้วในเวลาเกือบจะพร้อมกันเสียงประตูแหลมเล็กเอียด ดังขึ้นแผ่วเบาบานประตูถูกเปิดออกและเงาร่างหนึ่งก็พุ่งเข้ามา อ๋อไม่ทันได้พุ่งเข้ามาหรอกเพราะทันทีที่อีกฝ่ายยื่นตัวเข้ามาสนอม่อเอ๋อก็ปรับท่าทางกดไหลลงต่ำแล้วเตะออกไปเต็มแรงโดยไม่ลังเล พลากวิชาหมัดมวยที่ฝึกฝนมาหลายปีไม่เสียเปล่า แม้ภายนอกของเธอในโลกใหม่นี้จะดูซูบซีดอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วร่างกายยังคงเป็นของเธอเองแรงที่ออกไปจึงไม่มีลดน้อยลงแม้แต่น้อย เพียงหนึ่งเตะร่างนั้นก็ถูกถีบกระแทกลงกับพื้นอย่างแรง กลางดึกที่เงียบสงัดเสียงร้องครวญด้วยความเจ็บปวดดังแว่วขึ้น แต่อีกฝ่ายก็ฟื้นตัวเร็วมากลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีเตลิดไปอย่างไม่รอช้า สนอม่อเอ๋อพยายามไล่ตามอยู่พักหนึ่ง แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะรู้เส้นทางดี วิ่งวกวนลัดเลาะไปตามท้องนาแล้วหายลับเข้าไปในป่าด้านหลังหมู่บ้านในพริบตา เมื่อเห็นว่าไล่ไม่ทันสนอม่อเอ๋อจึงต้องกลับตัวเดินกลับมา แม้จะมองไม่ชัดนักแต่จากรูปร่างก็พอจะเดาได้ว่าเป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมสูง ทว่าช่วงนี้ในหมู่บ้านไม่มีใครอ้วน ทุกคนก็ผอมกันหมดจะอาศัยแค่ความสูงก็แยกตัวคนไม่ออก เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านสนอเศร้าหยวนที่ได้ยินเสียงก็รีบออกมายืนรออยู่แล้ว เขาไม่กล้าไปไหนไกลยืนรอเธออยู่หน้าประตู เมื่อเห็นลูกสาวกลับมาโดยปลอดภัย เขามองสำรวจเธออย่างละเอียดแล้วจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก ศัตรูยามจนตรอกไม่ควรไล่ตามกลางคืนแบบนี้ ถ้าอีกฝ่ายซ่อนพรรคพวกไว้ข้างหน้าจะทำอย่างไร สนอเศร้าหยวนเตือน เขามีลูกสาวเพียงคนเดียวแม้จะตามใจเธอทุกเรื่องแต่เรื่องความปลอดภัยนั้นเขาระวังยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด หัวใจของสนอม่อเอ๋ออบอุ่นขึ้นมาทันที นึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาทั้งสองคนข้ามเวลามาด้วยกัน หากมาแค่คนใดคนหนึ่งคงเหงาและสิ้นหวังไม่ต่างจากนรก แม้เธอจะรู้ว่าตัวเองผิดก็รีบยอมรับด้วยท่าทีจริงใจ เมื่อกี้ฉันไม่ทันคิดให้รอบคอบ ครั้งหน้าจะระวังให้มากขึ้นค่ะ แต่ดูท่าคืนนี้เรา ยังไม่ทันพูดจบสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาไหวๆตรงพุ่มไม้ด้านข้างเธอแต่หินก้อนหนึ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วปานสายฟ้าออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงกรอบแกรบดังจากพุ่มไม้แล้วเด็กชายร่างผอมวัยราว10 กว่าปีก็ค่อยๆโผล่ออกมายืนก้มหน้านึกๆพูดติดอ่าง ฉันได้ยินเสียงเลยเดินมาดูสนอมอเอ๋อจำได้ทันทีว่าเด็กคนนี้คือหลินไคเฉิงซึ่งอาศัยอยู่กับแม่ที่ด้านหลังของสำนักงานหมู่บ้านเด็กคนนี้เป็นลูกชายของเจ้าของที่ดินเก่าถูกเด็กๆในหมู่บ้านล้อและรังแกอยู่เป็นประจำบางครั้งโดนโยนก้อนดินใส่ด้วยซ้ำแม่ลูกคู่นี้แทบไม่เคยออกจากบ้านยกเว้นเวลาไปทำงานในไร่นาถึงแม้จะอยู่ใกล้กันแต่ตั้งแต่เธอข้ามมาเธอก็เคยเห็นเด็กคนนี้แค่ครั้งเดียวตอนเช้ามืดที่บ่อน้ำสนอมอเอ๋อพยักหน้าแล้วพูดเรียบๆว่า เมื่อกี้มีขโมยพยายามงัดประตูบ้านฉันแต่หนีไปแล้วเธอกลับบ้านไปก็ระวังตัวด้วยล็อกประตูหน้าต่างให้แน่นหนาไว้ หลินไคเฉิงมองเธออย่างประหลาดใจเขาแอบอยู่ตรงนั้นนานแล้วแน่นอนว่าเห็นโจรและยังเห็นกับตาว่าสนอมอเอ๋อถีบชายคนนั้นกระเด็นไปเต็มแรงเขาเองตั้งใจจะแอบกลับแต่พอสนอเศร้าหยวนออกมาก็กลัวจะถูกเข้าใจผิดว่าร่วมมือกับหัวขโมยจึงได้แต่แอบซ่อนตัวเงียบๆอยู่ในพุ่มไม้ไม่กล้าโผล่หน้าออกมา ไม่คิดเลยว่าสนอมอเอ๋อไม่เพียงไม่เข้าใจผิดเขายังเตือนให้กลับบ้านและระวังล็อกประตูหน้าต่างให้ดีอีกด้วย หลินไคเฉิงพยักหน้ารับคำเสียงเบาแล้วหันหลังวิ่งหนีไปเงียบๆสนอมอเอ๋อไม่ได้พูดอะไรต่อรีบกลับเข้าบ้านล็อกประตูหน้าต่างแน่นหนาแล้วยังลากเก้าอี้มาขวางหลังประตูอีกชั้นก่อนจะกลับเข้าไปในห้องสมบัติกับสนอเศร้าหยวน คืนนี้ทั้งสองคนไม่มีอารมณ์จะนอนจึงพูดคุยกันผ่านฉากกั้นสักพัก สนอมอเอ๋อเอ่ยขึ้นอีกครั้งว่าต่อไปคงไม่ควรนอนในห้องสมบัติแล้ว หากคืนนี้เธอไม่บังเอิญตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วขโมยเข้ามาสำรวจพบว่าในบ้านไม่มีใครนอนอยู่เลยหรือถ้าเปิดประตูห้องสมบัติเจออะไรแปลกๆเข้าจริงๆแล้วก็ครอบครัวเธอคงได้เจอปัญหาใหญ่แน่นอน เพื่อความปลอดภัยต่อไปถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรเปิดห้องสมบัติอีก ช่วงนี้สนอเศร้าหยวนยุ่งกับงานก็เลยยังไม่ได้ไปหาเถ้าแก่หนวดเฟิร์มเพื่อซื้อเสื่อไม้ไผ่อีกผืนหนึ่งแต่มาเจอเรื่องคืนนี้เข้าเขาก็ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะไปซื้อทันทีแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพวกเขาจะย้ายออกจากห้องสมบัติไปนอนข้างนอก อีกเรื่องคือตอนที่วางแผนจะสร้างบ้านใหม่พวกเขาก็ตั้งใจจะก่อกำแพงล้อมรอบไว้ด้วยอยู่แล้วมาตอนนี้ดูเหมือนว่ากำแพงนั้นจะต้องสูงกว่าที่คิดไว้อีก พ่อกับลูกคุยกันไปแบบไม่จริงจังนักพอพูดพูดไปสนอเศร้าหยวนก็เงียบเสียงไป สนอม่อเอ๋อเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงลมหายใจของพ่อที่ราบเรียบและยาวลึกเข้าใจได้ว่าเขาคงหลับไปแล้ว ก็แน่ละสนอเศร้าหยวนตั้งแต่เกิดมาก็อยู่สุขสบายในวังไม่เคยต้องลำบากตื่นเช้าลุยดินเหนียวเดิน10 ลี้ไปกลับแบบนี้มาก่อน เธอแอบยิ้มบางๆคิดในใจว่าพรุ่งนี้ต้องหาของดีๆมาให้พ่อบำรุงร่างกายบ้างแล้วระหว่างที่ใจเริ่มลอยก็เผลอหลับไปในที่สุด รุ่งเช้าเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาพบว่ากลางดึกมีฝนตกลงมาเล็กน้อยพื้นดินยังเปียกชื้นและท้องฟ้าก็ยังหม่นมัว หลังจากสนอเศร้าหยวนออกไปทำงานที่โรงงานอิฐสนอม่อเอ๋อก็เดินไปบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านโจหอม่านชางเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟัง โจหอม่านชางตกใจมากแถมยังโกรธไม่น้อยเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งเกิดเรื่องขโมยสบู่ที่แหล่งพักพวกนักเรียนรู้ ตอนนี้ยังมีคนบุกงัดบ้านสนอเศร้าหยวนตอนกลางดึกอีก นี่ไม่ใช่เพราะคนพวกนั้นได้ยินข่าวว่าบ้านนี้ได้เงิน300เหรอ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้หมู่บ้านหยางหลิวจะกลายเป็นที่แบบไหนกัน แต่เนื่องจากเขาต้องรีบไปทำงานโจหอม่านชางจึงให้สนอม่อเอ๋อกลับบ้านไปก่อน บอกว่าจะเรียกประชุมชาวบ้านในเร็วๆนี้เตือนให้ทุกคนรู้สึกตัวและจะจัดเวรยามทหารอาสาออกลาดตระเวนยามค่ำคืนเพื่อป้องกันโจรขโมยและพวกขี้เกียจไม่เอาถ่าน เมื่อได้ยินแบบนั้นสนอม่อเอ๋อก็วางใจลงบ้างถึงแม้เธอจะมีวิชาป้องกันตัวดี แต่คงไม่มีใครอยากใช้ชีวิตด้วยความระแวดระวังตลอดเวลาหรอก ขากลับบ้านเธอแวะดูสวนผักเล็กๆของตัวเองที่มีคุณป้าหลายคนช่วยปลูกไว้ ตอนนี้ผักเริ่มงอกงามเขียวสดทั่วแปลงแต่อากาศร้อนจัดแมลงก็เยอะใบผักเริ่มมีรูพรุนจากแมลง คุณป้าหลายคนบอกว่าเดี๋ยวจะเอายาฆ่าแมลงหลิวหลิวเฟินมาให้ใช้แต่พอได้ยินว่าเป็นสารพิษสนอม่อเอ๋อก็รีบปฏิเสธอย่างสุภาพทันที แต่ปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าผักถูกแมลงกัดกินหมดเธอก็คงต้องหาทางแลกผักมากินอยู่ดี ระหว่างเดินกลับบ้านด้วยสีหน้ากังวล เธอเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าหน้าบ้านตัวเองมีชายหนุ่มร่างสูงขายาวหลังตรงใบหน้าหล่อคมเหมือนภาพวาดยืนอยู่ตรงนั้นถ้าไม่ใช่ฟู่หมิงเจอแล้วว่าจะเป็นใคร ทันทีที่เห็นเขาสนอม่อเอ๋อก็เผยรอยยิ้มออกมาอย่างงอดไม่ได้ สหายฟู่จือชิง ฟู่หมิงเจ๋อยิ้มบางๆตอบกลับ สหายสนอม่อเอ๋อ เขายื่นกระดาษในมือให้แบบแปลนวาดเสร็จแล้วลองดูหน่อยว่าใช้ได้ไหม ในเมื่อรับปากจะช่วยก็ต้องทำให้ดีที่สุดไหนจะได้ไข่ต้มตั้ง2ฟองเป็นสินน้ำใจอีก ฟู่หมิงเจ๋อถึงกับแวะไปถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สถานีชุมชน ใช้เวลาพอสมควรในการหาข้อมูลและคำนวณรายละเอียดให้รอบคอบที่สุด ขอบคุณมากเลยนะคะสนอม่อเอ๋อกล่าวพร้อมรอยยิ้มพลางรับกระดาษไป เมื่อกางดูจึงพบว่าแม้พื้นที่ที่ต้องการจะทำห้องน้ำมีไม่มาก แต่กลับมีแบบแปลนถึง3แผ่นแถมละเอียดมาก เอ๊ะมีถึง3แบบเลยเหรอ ฟู่หมิงเจ๋อพยักหน้าอธิบาย เพราะหมู่บ้านนี้ไม่มีน้ำประปา การกดชักโครกและระบายน้ำจึงเป็นปัญหา บ้านคุณอยู่ใกล้บ่อน้ำอาจติดตั้งเครื่องสูบน้ำได้แล้วเดินท่อน้ำเข้าบ้านแทนระบบน้ำประปาแบบคร่าวๆได้แต่แบบนี้ค่าใช้จ่ายจะสูงมากวิธีที่ประหยัดกว่าคือเดินตักน้ำใช้ แม้จะลำบากหน่อยแต่ก็ช่วยประหยัดไปได้เยอะ ส่วนท่อระบายน้ำปกติในเมืองใช้ท่อเหล็กหล่อซึ่งราคาแพงเหมือนกันอีกทางเลือกคือก่ออิฐแล้วฉาบปูนแทนท่อก็จะถูกลงหน่อย เขาเว้นไปเล็กน้อยก่อนพูดด้วยน้ำเสียงตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนค่าใช้จ่ายอาจสูงกว่าที่คุณคิดไว้ สนอมอเอ๋อก็พอเดาได้อยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาแม้จะมีเงินแต่พวกเครื่องสูบน้ำท่อเหล็กหล่อปูนซีเมนต์พวกนี้หาไม่ได้ง่ายๆในชนบทด้วยซ้ำ เรื่องนี้คงต้องกลับไปพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอีกทีทว่าการที่ฟู่หมิงเจ๋อทุ่มเทจัดการให้ขนาดนี้ เธอก็ซาบซึ้งใจมากกำลังจะเปิดปากพูดขอบคุณเพิ่มอีกหน่อย แต่เสียงตะโกนก็ดังขึ้นมาก่อน ม่อเอ๋อรีบหน่อยไปเก็บเห็ดบนเขากันเถอะ เป็นพวกคุณป้าหลายคนนำโดยป้าเฉินข้างหลังยังมีเด็กโตๆอีก2-3คนทุกคนสะพายตะกร้าถือกระบุงดูเหมือนเตรียมตัวบุกป่ากันอย่างคึกคัก ยังไม่ทันที่สนอม่อเอ๋อจะตอบป้าเฉินที่เดินมาใกล้ก็เหลือบเห็นฟู่หมิงเจ๋อแล้วรีบพูดเสียงสดใสอย่างคุ้นเคยอ้าว สหายฟู่จือชิงก็อยู่ตรงนี้ด้วยพอดีงั้นยิ่งดีเลย รีบขอยืมตะกร้าจากม่อเอ๋อแล้วไปเก็บเห็ดกับพวกเราด้วยกันสิ ฟู่หมิงเจ๋อหน้าเรียบนิ่งแต่มีแววงงเล็กน้อยยังไม่ทันได้ปฏิเสธบรรดาคุณป้าทั้งหลายก็พากันเสริมทันที ใช่เลยไปด้วยกันเหอะลูกเอ๋ยฝนเพิ่งตกแบบนี้เห็ดก็ออกดีพวกผักป่าหรือยอดไม้ก็สดกรอบมากเลยนะวันนี้ ก็ใช่นะสิพวกเด็กหนุ่มสาวอย่างพวกเธอทำงานในไร่ไม่ค่อยไหวไม่สู้ขึ้นเขาไปเก็บเห็ดขุดผักป่าง่ายกว่ากันตั้งเยอะถ้าโชคดีหน่อยอาจได้เจอกระต่ายสักตัวก็ได้นะ ที่จุดพักของพวกเธอก็มีคนขึ้นเขาเหมือนกันละน่าแต่เด็กพวกนั้นจะไปสู้พวกเราบรรดากระจอกเก่าได้ยังไงละว่าไหม ตรงไหนในเขาที่เห็ดขึ้นเยอะตรงไหนที่ผักงอกดีพวกเรารู้หมดเธอเดินตามพวกเราสิรับรองว่าได้ของกลับมามากกว่าพวกอื่นแน่นอน บรรดาคุณป้ารุมกันพูดหวานล้อมฟูจือชิงกันอย่างออกรสจนสนอม่อเอ๋อได้แต่หัวเราะพรืดอย่างกลั้นไม่อยู่เธอเดินเข้าไปหยิบตะกร้าไม้ไผ่และตะกร้าหูหิ้วออกมาแล้วส่งตะกร้าให้ฟู่หมิงเจอด้วยรอยยิ้มเจอโดยบังเอิญยังดีกว่าชวนตั้งใจนะคะยิ่งหลีก็ยิ่งเสียมารยาทไปกันเถอะสหายฟู่จือชิง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ฟู่หมิงเจอทั้งขำทั้งจนใจแต่สุดท้ายก็รับตะกร้ามาอย่างว่าง่าย ที่คุณป้าพูดก็ไม่ผิดเขาตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าจะขึ้นเขาหลังจากเอาแบบแปลนไปส่งไหนๆก็จะขึ้นไปแล้วการเดินทางไปกับคนพื้นที่ย่อมได้ผลดีกว่า คนกลุ่มใหญ่จึงมุ่งหน้าขึ้นเขากันอย่างคึกคักบรรดาคุณป้าที่รู้จักสนอม่อเอ๋อก่อนหน้านี้ว่าเธอขอให้ฟู่หมิงเจ๋อช่วยออกแบบบ้านใหม่ให้ก็พากันซักถามระหว่างทางสนอม่อเอ๋อจึงอธิบายให้ฟังเรื่องระบบน้ำระบบท่อและวิธีสร้างห้องน้ำที่ฟู่หมิงเจ๋อแนะนำฟังไปทุกคนก็ตาโตเป็นไข่ห่าน จริงอยู่ที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจนักแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการชื่นชมฟู่หมิงเจ๋อเลยแม้แต่น้อยคำชมพรั่งพรูไม่หยุดหย่อนจนคนที่ปกติถือดีอย่างเขาถึงกับหน้าแดงหูแดงไปหมด โชคดีที่ไม่นานนักก็เข้าป่าได้จริงๆความสนใจของคุณป้าทั้งหลายก็เปลี่ยนไปทันที พวกเราไปทางดงสนตรงซุ้มห้วยก่อนนะแม่หญิงตรงนั้นเห็ดขึ้นเยอะชัวร์ ดีเลยไปดงสนก่อนแล้วตอนขากลับค่อยไปที่ดงไผ่เก็บให้หมดทั้งเห็ดผักป่าหน่อไม้เลย เหล่าคุณป้ากระจอกเก่าจากหลากหมู่บ้านตกลงเส้นทางกันเรียบร้อยมุ่งหน้าไปทางดงสนที่อยู่ใกล้หมู่บ้านต้นสนแม้จะอยู่ฝั่งหมู่บ้านต้นสนแต่ทางเข้าจากฝั่งนั้นลำบากมากแถมฝั่งนั้นมีป่ามากอยู่แล้วเลยไม่ค่อยมีใครสนใจมาเดินทางนี้ดังนั้นชาวบ้านจากหมู่บ้านอย่างหลิวจึงมักใช้เส้นทางนี้บ่อยกว่า แน่นอนว่าเส้นทางในป่าซับซ้อนวกวนถ้าไม่ใช่พวกกระจอกเก่าจริงก็ไม่กล้าเดินลึกขนาดนี้ แต่บรรยากาศในป่าแถบนี้ชื้นและอุดมสมบูรณ์มากเหมาะอย่างยิ่งกับการขึ้นเห็ด พอถึงที่หมายทุกคนก็แยกย้ายกันหาเห็ดเพราะในกลุ่มมีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กสนอม่อเอ๋อกับฟู่หมิงเจ๋อจึงโดยไม่ได้นัดหมายต่างหลีกทางให้คนอื่นไปตรงที่ราบแล้วพากันปีนขึ้นไปยังพื้นที่ลาดชันและไม่รู้ตัวเลยว่าเดินห่างจากกลุ่มไปเรื่อยๆทันใดนั้นเองก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นไม่ไกลให้ตายสิได้เกิดใหม่ทั้งทีถ้ายังหาโสมป่าไม่ได้อีกนะ จำได้ว่าไอ้จูขาเป๋มันเคยเจอแถวนี้แท้ๆทำไมตอนนี้ไม่มีเลยวะ ได้เกิดใหม่ชาติที่แล้วสองคำนี้ทำให้สนอม่อเอ๋อตื่นตัวทันทีเธอชะลอฝีเท้าอย่างเงียบๆก่อนหลบไปหลังก้อนหินก้อนหนึ่ง แต่พอเงยหน้าขึ้นกลับสบตาเข้ากับสายตาใสแจ๋วของฟู่หมิงเจ๋อเข้าเต็มๆชู่สนอมอเอ๋อรีบยกนิ้วแตะริมฝีปากทำสัญญาณเงียบเสียง ฟู่หมิงเจ๋อเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะยอมหุบเสียงตามแล้วย่องหลบไปหลังก้อนหินเหมือนเธอเป๊ะ สนอมอเอ๋อแอบชะโงกหน้าออกไปดูเงียบๆและทันทีที่เห็นหน้าคนพูดเธอก็เผลอกระพริบตาด้วยความประหลาดใจ ก็ว่าทำไมเสียงฟังดูคุ้นหูนักที่แท้ก็หลิวอินซวงคนที่เคยเจอกันที่สหกรณ์เมื่อวันนั้นเองวันนั้นเธอยังพลอยได้ประโยชน์จากการที่อีกฝ่ายโวยวายจนพนักงานต้องเอาผ้าออกมาขายเธอเลยได้สิบฉือเอามาทำเสื้อเชิ้ตให้พ่อพอดี แน่นอนว่าเธอยังจำได้ดีว่าอีกฝ่ายตอนเห็นหน้าเธอก็พูดจาแปลกๆอยู่พักหนึ่งไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่ตายแล้วเหรอหรือผี อะไรทำนองนั้นตอนนั้นแม้เธอจะมองว่าอีกฝ่ายพูดเพ้อเจ้อแต่เพราะตัวเองก็เป็นคนทะลุมิติมาอยู่โลกนี้สนอม่อเอ๋อจึงแอบใส่ใจอยู่บ้างเพียงแต่วันนั้นหลิวอินซวงพูดจบก็วิ่งหนีไปเลยไหนจะเป็นคนจากหมู่บ้านต้นสนที่เธอไม่ค่อยมีโอกาสเจอและเธอเองก็ยุ่งอยู่กับเรื่องสร้างบ้านใหม่เลยค่อยๆลืมเรื่องนี้ไปแล้ว แต่มาตอนนี้ได้ยินอีกฝ่ายพึมพำถึงคำว่าได้เกิดใหม่และชาติที่แล้วสนอม่อเอ๋อก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าหลิวอินซวงอาจจะ กลับชาติมาเกิดจริงๆเธอจึงเงี่ยหูฟังเงียบๆหวังว่าอีกฝ่ายจะเผลอพูดอะไรออกมาอีก ดูเหมือนนะว่าคนจากหมู่บ้านต้นสนไม่ค่อยมาแถวนี้จริงๆหลิวอินซวงจึงไม่ระวังเท่าไรพอเงียบไปไม่ถึงนาทีก็เริ่มบ่นต่ออีกแล้ว หรือว่าชาติใหม่นี้อะไรอะไรมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ก็ไม่แน่นะอย่างสนอม่อเอ๋อจากหมู่บ้านหยางหลิวชาติที่แล้วตอนนี้นางก็ตายไปแล้วนี่นาได้ยินว่าหิวจัดแล้วดันเป็นไข้หนักกลางดึกตัวร้อนจีพอพ่อรู้ตัวนางก็แทบสิ้นใจไปแล้วแล้วพ่อของนางก็ตายตามอีกไม่นานแต่มาชาตินี้กลับไม่ตายแฮะ แถมยังจะสร้างบ้านใหม่อีกอากบกบกบจู่ๆหลิวอินซวงก็กรีดร้องลั่นปากก็พร่ำตบหัวตัวเอง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงเปลี่ยนไปหมดโสมป่าอยู่ไหนกันแน่วะเสียงกรีดร้องกึกก้องไปทั่วหุบเขาแม้แต่พวกหมู่บ้านหยางหลิวที่อยู่ไกลก็ยังได้ยินเด็กๆหลายคนร้องลั่นด้วยความตกใจ อย่าบอกนะว่ามีสัตว์ร้ายพวกคุณป้าอยู่ไกลออกไปแม้จะยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็พากันรีบถอยกลับทันที เสียงวุ่นวายอยู่พักหนึ่งจนไม่มีใครสังเกตเลยว่าสนอม่อเอ๋อกับฟู่หมิงเจ๋อหายไปไหน หลิวอินซวงเองก็ได้ยินเสียงเอะอะนั่นอยู่บ้างแต่เธอรู้ดีว่าแม้ป่าแถวนี้จะรกหนาทึบทว่าชาติที่แล้วเธอก็ใช้ชีวิตอยู่มาหลายปีจนกระทั่งตายไปก็ไม่เคยได้ยินว่ามีสัตว์ร้ายโผล่มาในป่าแถวนี้เลย สิ่งที่เธอกลัวจริงๆคือคนเมื่อครู่เธอพล่ามออกมาเยอะมากถ้ามีใครมาได้ยินเข้าต่อให้ไม่โดนจับไปเผาเพราะถูกหาว่าเป็นผีก็คงถูกตราว่าเป็นคนบ้าแน่นอน ใครอยู่ตรงนั้นหลิวอินซวงตะโกนลั่นขึ้นมาแล้วก็ฟาดไม้ในมือใส่พงหญ้ารอบตัวมั่วไปหมด ที่จริงเธอแค่จงใจขู่หากมีใครแอบฟังอยู่จริงๆก็อาจตกใจโผล่ออกมาแต่สนอม่อเอ๋อกับฟู่หมิงเจ๋อไม่ใช่คนซื่อหรือขาดไหวพริบพอเห็นความตั้งใจของอีกฝ่ายก็ไม่หลงกลแน่นอน ทั้งคู่ยังคงเงียบและขยับตัวหลบเข้าไปหลังก้อนหินใหญ่มากขึ้นอีกนิด แล้วก็บังเอิญชนกันเข้า ความร้อนจากกร่างอีกคนที่แผ่ซ่านมาทำให้สนอม่อเอ๋อตกใจเงยหน้าขึ้นโดยไม่ตั้งใจแอแล้วก็พอดีกับที่ฟู่หมิงเจ๋อหันหน้ามา ทั้งสองจึงใกล้ชิดจนแทบหายใจรดกัน สนอม่อเอ๋อเห็นแม้กระทั่งขนตายาวที่โน้มลงของอีกฝ่ายแอละลมหายใจอุ่นเย็นที่แผ่วผ่านปลายจมูก แม้ปกติเธอจะกล้าหาญเพียงใดแต่จังหวะนี้หัวใจก็เต้นแรงไม่ได้ ฟู่หมิงเจ๋อก็อึ้งอยู่ไม่กี่วินาที ก่อนจะรีบเบือนหน้าหนีแล้วค่อยๆถอยห่างอย่างแนบเนียน สนอม่อเอ๋อรู้สึกเขินอยู่บ้าง โดยเฉพาะเพราะรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเต้นแรงมาก กลัวว่าอีกฝ่ายจะได้ยินแต่พอเห็นปลายหูของเขาแดงระเรื่อขึ้นมาอย่างชัดเจน เธอกลับยิ้มออกมา ปกติเขาดูสุขุมเยือกเย็นแต่กลับเขินได้ง่ายยกว่าที่คิดอย่างเวลาถูกพวกคุณป้าชมก็เขินแล้ว ตอนนี้ก็เขินอีก ชักจะน่ารักแล้วสิ หลิวอินซวงฟาดกิ่งไม้ในป่าอยู่พักหนึ่ง พอเห็นไม่มีใครโผล่ออกมาเธอก็โล่งใจขึ้นมานิดแล้วก็เริ่มบ่นต่ออีกครั้ง ชาตินี้ฉันจะต้องมีชีวิตที่ดี มีเงินเมื่อไหร่ฉันจะซื้อเต้าหู้2ถ้วยกินถ้วยหนึ่งเทถ้วยหนึ่งซื้อซาลาเปาหนึ่งเข่งกินไม่หมดก็โยนให้หมา ของกินจะเน่าแค่ไหนฉันก็จะไม่ยกให้พวกบ้าเคร่งลูกชายพวกนั้นอีก ใช่แล้ว ฉันจะเรียนหนังสือ อีกไม่กี่ปีจะมีสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีก ฉันจะสอบเข้ามหาลัยให้ได้จะสอบเข้าที่เมืองหลวงหรือไม่ก็เซี่ยงไฮ้ จากนั้นเก็บเงินซื้อบ้านซื้อเยอะๆแล้วปล่อยเช่าฉันจะเป็นเจ๊เจ้าของบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่ายิ่งพูดยิ่งเพ้อจนหลิวอินซวงหัวเราะลั่นป่าเสียงก้อง หญิงสาวบ้าคลั่งหัวเราะท่ามกลางป่าลึก เสียงบ่นพึมพำถึงชาติก่อนชาตินี้ ถ้าไม่ติดว่ามีฟู่หมิงเจ๋ออยู่ด้วย สนอม่อเอ๋อคงรู้สึกหลอนสุดขีดเข้าแล้ว แม้ว่าเธอเองก็ไม่ใช่คนดั้งเดิมของโลกนี้เหมือนกัน ยิ่งได้ยินอีกฝ่ายบอกว่าเจ้าของร่างเดิมของเธอตายเพราะอดและเป็นไข้หนัก ซึ่งใกล้เคียงกับความจริงมากสนอม่อเอ๋อก็เริ่มเชื่อคำพูดของอีกฝ่ายขึ้นมา7-8ส่วน เพราะแบบนั้นเมื่อได้ยินคำว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือซื้อบ้านปล่อยเช่า เธอก็ตั้งใจจดจำเอาไว้ทั้งหมด หลิวอินซวงยังคงบ่นต่อพลางหาโสมป่าในป่าไปด้วย แม้ไม่เจอของที่ต้องการแต่กลับขุดเจอซานชี กับหวงฉี อยู่หลายต้นซึ่งล้วนเป็นสมุนไพรมีค่า แม้ไม่ใช่โสมแต่ก็พอเอาไปขายที่สถานีรับซื้อได้สัก10-20 หยวน ก็ถือว่าไม่เลว หลิวอินซวงไม่ค่อยพอใจนักแต่ก็ไม่ได้หาต่ออีกแค่บ่นไปฟาดป่าไปแล้วก็เดินแบกตะกร้าออกไปเรื่อยๆ จนเสียงของเธอค่อยๆจางหายไปสนอม่อเอ๋อก็ถอนหายใจแรงๆหนึ่งฮึกยืดขาเล็กน้อยเพราะนั่งนิ่งนานจนชา ฟู่หมิงเจ๋อมองมาทางเธอเล็กน้อย สีหน้าเหมือนจะขำเล็กน้อยไม่รู้ว่าพวกเขาแอบอยู่ตรงนี้ฟังหญิงบ้าคนนั้นพูดเพ้ออะไรตั้งนานเพื่ออะไรกันแน่ เขายืดตัวเล็กน้อยแล้วถาม เธอรู้จักผู้หญิงคนนั้นเหรอ ถ้าไม่รู้จักก็ไม่น่าจะหลบหน้าอีกฝ่ายถึงขนาดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกฝ่ายยังพูดถึงเธอด้วย สนอม่อเอ๋อตอบเรียบๆว่า เธอชื่อหลิวอินซวงอยู่หมู่บ้านต้นสน เรื่องราวของเธอแพร่หลายมากโดยเฉพาะกับชาวบ้านละแวกนี้เรียกได้ว่าเธอเป็นหัวข้อซุบซิบนินทาประจำช่วงนี้ ด้วยพฤติกรรมที่ทั้งพูดจาแปลกๆและทำเรื่องแหวกแนวจนเป็นที่กล่าวขานไปทั่ว